ตื่นมาก็เดือดกันตอนเช้าเลยนะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้าตัวน้องแมวเหมียวตัวนี้มันอัปเดตอุปกรณ์เฉพาะมาให้เราเรียบร้อยแล้วด้วยสำหรับอุปกรณ์เฉพาะของเขาก็จะเป็นกระดิ่งตรงคอของเขานั่นเองนะครับผมและนี่ก็จะเป็นท่า ultimate ที่เขาได้ทำการอัปเดตมาลองดูจากการโจมตีในครั้งนี้จะมีการโชว์ใบหน้าอันหล่อเหลาให้เราได้รับชมนะครับผมสำหรับการโจมตีของเขาจะเปลี่ยนแปลงรายละเอียด skill ไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆและแถมยังทำให้ตัวละครของเขาสามารถอัปเกรดไปเป็น5ดาวม่วงได้ด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มสุดๆแต่น่าเสียดายตรงที่ว่าคลิปวิดีโอนี้กระผมเองไม่ได้จะมาพูดถึงรายละเอียด skill ที่เขาอัปเดตมาจนสุดนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปหน้าเพราะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมศึกดวลเดือดมันๆนั่นเองบอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวน้องแมวเหมียวตัวนี้โอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างแจ่มสุดๆเลยนะอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ทีมของเรานั้นโคตรอึดนะครับผมแล้วก็ทำให้ damage แต่ละตัวมันโจมตีได้ฟรีแล้วก็เยอะมากๆด้วยนะเอาเป็นว่ายังไงก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการรวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนและสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมศึกดวลเดือดในเซิร์ฟเวอร์จีนกันนะจ๊ะและต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าศึกดวลเดือดในครั้งนี้เจ้าตัวน้องแมวเหมียวเมียวเมียวตัวนี้มันได้ลงศึกดวลไปเป็นที่เรียบร้อยและที่สำคัญตัวละครตัวนี้เขาปั้นจนสุดอีกด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ skill ultimate ในส่วนนี้เขาก็มีอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวไปเป็นที่เรียบร้อยการทำ passive ในส่วนนี้ก็จะเป็น5ดาวเหลือง5ดาวม่วงอีกเช่นเดียวกันนะครับผมบางตัวอาจจะไม่มีนะและก็ล่าสุดเลยครับผม skill passive ปลุกตื่นขั้น UR บวกในส่วนนี้เลเวลที่2เรียบร้อยอีกแล้วด้วยและการทำไปเป็นเลเวลที่2การเชื่อมจิตของเขามันก็จะทำให้ตัวละครที่ถูกเชื่อมจิตอยู่มีรูปร่างใหญ่โตมโหฬารมากกว่าเดิมนั่นเองถ้าเกิดว่าเขาเอามาเชื่อมจิตให้กับเจ้าตัวทัศมกิระดับ UR บวกตัวนี้แล้วก็น้องของเขาเนี่ยก็จะมีอะไรที่โตกว่าเดิมเยอะขึ้นเลยนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวละครกันสักนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับทีมของคนนี้จัดไปเลย980 กว่าล้านโอ้โหโคตรเยอะเลยนะเนี่ยคืออีกไม่นานเราเองก็จะได้เห็นพลังรบ 1,000 ล้านแล้วนะโอ้โหโคตรสุดแล้วดูตัวละครที่เขาปั้นซะก่อนครับผมบอกเลยว่าจัดจ้านมากๆแล้วก็เป็น meta ในระดับ UR บวกอีกด้วยพ่วงมาแค่ตัวเดียวนั่นก็คือเกียโรเกียโรระดับ UR นั่นเองต่อมาก็จะเป็นทีมทางด้านของผู้ท้าชิงนะครับผมสำหรับทีมนี้ตัวละครของเขายังปั้นไม่ได้สุดมากเนาะสำหรับเจ้าตัวน้องแมวเหมียวอารมณ์ก็เหมือนกับว่ามาเป็นคู่ซ้อมกันแบบธรรมดานะครับผมเปิดมาถึงอย่างแรกติดสถานะของเจ้าตัวทัศมกิระดับ UR บวกกันก่อนเลยนั่นก็คือแรงกดดันนั่นเองแล้วก็สังเกตดูที่เจ้าตัวเจนอสระดับ UR บวกมันจะเป็นตัวโตหรือว่าตัวใหญ่กว่าเดิมเนื่องจากเจ้าตัวเจนอสระดับ UR บวกมันเชื่อมสายสัมพันธ์กับเจ้าตัวน้องแมวเหมียวอยู่นั่นเองครับผมแล้วก็เมื่อกี้เราลากเจ้าตัวโบลอสระดับ UR บวกมาไว้เป็นทีมของเราอีกด้วยนะครับส่วนทางด้านขวามือก็ลากโบลอส UR บวกไปเป็นทีมของเขาอีกเช่นเดียวกันครับผมในส่วนเนี่ยการวางทีมต้องวางกันดีๆเลยนะหากเราเอาพวกตัวละคร damage แบบมูหรือว่า damage แบบแรงจัดๆไปไว้ด้านหลังไอ้เจ้าตัวน้องแมวเหมียวสามารถขโมยได้มาทุกเมื่อนะครับแล้วถ้ามันขโมยตัว damage ของเราไปเยอะๆบ่อยๆเกมการเล่นก็อาจจะมีการพลิกแพ้ชนะกันได้เลยนะครับในส่วนนี้ก็ต้องวางกันดีๆเนาะแล้วก็เมื่อกี้โอ้โหทัศมกิระดับ UR บวก damage คือโคตรแรงครับผมแล้วก็เจนอส UR บวกก็แรงเหมือนกันครับผมแต่จะแรงน้อยกว่าเจ้าตัวทัศมกิระดับ UR บวกนะเมื่อกี้อารมณ์เกือบประมาณ 1,000 กว่าล้านเลยหรือไม่แน่อาจจะถึง 10,000 ล้านเลยก็ว่าได้นะครับคือ damage มันแรงจริงๆนะคุณผู้ชมแล้วก็โล่แดงตรงนี้เนี่ยก็ติดอยู่ด้วยกันทั้งหมด2คู่เป็นโล่แดงมาจากผลของเจ้าตัวทัศมกิระดับ UR บวกแล้วก็เป็นโล่ของเจ้าตัวเกโรเกโรอีกด้วยแล้วก็เมื่อกี้เจนอสโอ้โห โจมตีแรงมากครับผมและในส่วนนี้ขโมยโบรอระดับ UR บวกมาใช้งานอีกแล้วด้วยนะครับผมซึ่งเจ้าตัวโบรอระดับ UR บวกฝั่งตรงข้ามหากโจมตีมันก็จะโจมตีเยอะกว่าเดิมด้วยนะครับเนื่องจากเจ้าตัวโบรอระดับ UR บวกตัวนี้เป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าขั้นเกือบจะสุดแล้วนะในส่วนนี้ก็โจมตีแทงเข่ากันไป3ครั้งนั่นเองและตามต่อด้วยเจนอสครับผม damage มันแรงจริงๆครับผมแรงแบบแรงจัดๆแล้วก็แมวเหมียวฝั่งทางขวามือก็ขโมยโบรอสไปใช้งานอีกเช่นเดียวกันครับผมในส่วนนี้ก็แทงเข่ากันไปแบบเน้นๆเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ไอ้เจ้าตัวแมวเหมียวจะไม่มีวันตายหากตัวละครที่เชื่อมอยู่ไม่ตายตัวน้องแมวเหมียวก็จะไม่ตายนะครับอย่างเช่นตอนนี้มันเชื่อมอยู่กับเจ้าตัวโบรอสระดับ UR บวกเพราะฉะนั้นเจ้าตัวน้องแมวเหมียวมันก็จะอยู่ได้ยาวๆเนื่องจากรายละเอียด skill ของโบรอสระดับ UR บวกมันมีการเป็นอมตะอยู่นั่นเองและการเป็นอมตะของเขามันหลายรอบอีกด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะยืนอยู่ในสนามไปยาวๆเลยครับผมมีการขโมยกันไปมาเนาะแล้วก็ทัศมกิก็โจมตีกันไปมาทางด้านขวามือเนี่ยหายไปอีกแล้วนะครับผมหนึ่งตัวนั่นก็คือหน้ากากหวานแล้วก็เจนอสโจมตีไปที่โอ้โหบอกเลยว่าแรงจริงๆนะ แรงจัดๆแล้วก็มีเลือดสีม่วงมาด้วยนะมีหลอดเลือดสีม่วงมาเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเจนอสระดับ UR บวกส่วนหลอดเลือดสีเขียวสีฟ้าสีแดงอะไรมันรวมๆกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมหน้ากากหวานระดับ UR บวกก็มีเหมือนกันแล้วก็ทัศมกิระดับ UR บวกก็ได้รับมาอีกเช่นเดียวกันครับผมในส่วนนี้ขโมยโบรอสมาอีกแล้วครับผมโบรอสแทงเข่ากันไปแบบเน้นๆ4ครั้งติดๆบอกเลยว่าทัศมกิเกือบตายแต่ยังไม่ตายครับผมและเจนอสเข้ามาอีกหนึ่งที่เรียบร้อยไปเลยครับผมสำหรับทัศมกิในระดับ UR บวกและจังหวะนี้ก็จะมีการขโมยกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับผมนี่เป็นไงการยืมตัวนั่นเองเมื่อมันขโมยมาเสร็จแล้วตัวละครตัวนั้นก็จะติดสถานะ debuff ทำให้อัตราการลด damage นะครับผมลดลงจากปกติเราจะสามารถลด damage ได้สูงสุด 100% มันก็จะหายไป 20% เหลือ 80% เท่านั้นนะครับในส่วนนี้หวังว่าจะเข้าใจกันดีนะมันจะแตกต่างกับไอ้เจ้าตัว Puri Puri Prisoner ระดับ SSR บวกอยู่นิดหนึ่งนั่นเองครับผมเพราะว่าไอ้ตัวนี้ขโมยมาปุ๊บมันมีการติด debuff ไปด้วยนะครับส่วนการโจมตี ultimate ไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ 80% นะครับผมในเรื่องของการสร้างความเสียหายส่วนในเรื่องของการโจมตีก็จะไม่สูญเสียลูกไฟอีกด้วยนะครับแล้วก็เจ้าตัวน้องแมวนี้ก็ไม่สูญเสียลูกไฟอีกเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ไอ้ตัวที่เชื่อมอยู่ก็ไม่สูญเสียลูกไฟอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าไอ้ตัวที่เชื่อมไฟอยู่มันทำการไล่โจมตีแบบ ultimate นั่นเองครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเป็นการโจมตีและไล่โจมตีกันดุเดือดมากๆครับผมในส่วนนี้ไม่ต้องคาดเดากันเลยนะว่าใครจะแพ้ใครชนะฝั่งขวาเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยแน่ๆครับผมแล้วก็จังหวะนี้เนี่ยหายไปแบบยับยับทำให้ฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยโอ้โหชนะขาดอย่างแน่นอนครับผมทีมเทานะทีมเทากินขาดครับผมในรอบนี้บอกเลยทีมทางด้านขวามือเนี่ยเอาไม่ไหวนะเพราะว่าทีมเทามาแรงจริงๆแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมเทากันอีกด้วย ไม่รู้พูดถึงอะไรนะแต่ก็บอกไว้เลยว่ามืดมิดแน่นอนครับผมหลังจากนี้โจมตีกันไปหน้ามืดตามัวก็ยังไม่ตายครับผมเพราะว่าโบลอสระดับยาบวกยังมีอมตะอยู่นั่นเองครับโอ้โหแมวเหมียวก็ไม่ตายเช่นเดียวกันเพราะมันเชื่อมต่อกันอยู่นะจ๊ะโอ้โหบอกเลยว่าในส่วนนี้สุดๆนะครับผมบอกเลยว่าสุดๆส่วนเจ้าตัวแมวทางด้านซ้ายมือก็ยังคงเชื่อมต่อกับเจนอสระดับ UR บวกอยู่นั่นเองโอ้โหบอกเลยว่าโคตรอึดนะฝั่งทางซ้ายมือพลังมันเหนือจริงๆนะครับผมพลังโดยรวมเนี่ยเกือบ 1,000 ล้านนะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเยอะเยอะมากๆนะครับแล้วก็น่าจะเยอะที่สุดภายในเซิร์ฟเวอร์อีกด้วยนะจ๊ะเอาเป็นว่ายังไงในส่วนนี้ก็ไม่ต้องคาดเดากันมากมายครับผม damage โจมตีกันไปก็ประมาณโอ้โห 5,000 กว่าล้านหรือว่า500 กว่าล้านก็ไม่รู้ไม่อยากจะนับหน่วยนะเพราะว่าหน่วยตัวเลขมันทะลุจอจริงๆครับผมคือมันเยอะมากๆนะคุณผู้ชมแล้วก็จังหวะนี้เจนอสโจมตีไป เน้นเน้นบอกเลยว่า damage เน้นเน้นมีการขโมยมาอีกแล้วครับผมขโมยสลับกันไปขโมยสลับกันมาโจมตีกันผัดกันไปแบบนี้แต่ก็ยังกินไม่ลงครับผมโอ้โหทีมเทาเขานี่อึดจริงๆนะครับผมในส่วนนี้ก็น่าจะตัดจบไว้ประมาณนี้นะครับผมเอาเป็นว่าดูคร่าวๆเนาะสำหรับการมาของเจ้าตัวน้องแมวเหมียวมันมาแล้วทำให้ทีมของเรานั้นเล่นได้ง่ายกว่าเดิมยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการขโมยทีมนะครับการขโมยตัวละครหรือการ buff ความเร็วนะครับผมการทำให้ทีมของเรานั้นโจมตี ultimate ได้2รอบแบบฟรีๆโอ้โหในส่วนนี้คือโคตรดีโคตรคุ้มนะครับผมแล้วก็อันตรายมากๆเพราะว่ามันเป็นตัว support ทีมได้ดีสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็มีเจ้าตัวหน้ากากหวานระดับ UR บวกมาแล้วด้วยเนี่ยมันก็ support คู่กันไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าเดือนหน้าจะมีทีมเทาทีมไหนเข้ามาเพิ่มเติมกันอีกโอ้โหในส่วนนี้ต้องรอลุ้นกันเลยนะครับ สุดท้ายนี้กระผมเองก็ขอฝากกันไว้นิดนึงนะครับผมว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบเจ้าตัวแมวกันหรือไม่ครับผมถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมรอเปิดตัวละครของเขาได้เลยนะและที่สำคัญอย่าลืมดองรอตั๋วเจ้าตัวอะตอมิกซามูไรระดับ UR บวกกันอีกด้วยนะจ๊ะอีกทั้งขอฝากด้วยนะครับก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมที่ช่วยกด
ไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด กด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกท่าน